บทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่แมนยูแพ้แมนซิตี้ไป 0-3 แบบหมดรูปครับ รูเบน อโมริมก็ประกาศชัดนะครับบอกว่าผมจะไม่เปลี่ยนปรัชญาการทำทีมของผมอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดผมเปลี่ยนปรัชญาการทำทีมก็ไปหาคนอื่นมาแทนที่ผมนะครับ ใช่ครับก็ถ้าไม่เปลี่ยนดูทรงแล้วครับไม่นานครับรูเบน อโมริมครับ นี่ฮะดูจากสถิติในการคุมทีมครับ31 เกมในการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกครับแมนยูเต็ดชนะไป 8 นัดเสมอไป 7 แล้วก็แพ้ไป 16 ด้วยกันนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การชนะของรูเบน อโมริมถ้าเกิดมาเปรียบเทียบโน่นนั่นนี่ค่าเฉลี่ยหารมาอยู่ที่ 25% เท่านั้นครับ แล้วก็ไอ้31 เกมที่ว่านี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ชนะใครติดต่อกัน 2 เกมได้เลยนะครับก็ ผลงานมันก็ฟ้องอยู่นะรูเบน อโมริมและเกมเมื่อวานนี้เจอกับแมนซิตี้ ก็ใช้คำว่า RSC Outclass นะครับสู้ไม่ได้เลยครับ อาจจะสู้ได้ประมาณสักช่วง 15 นาทีแรกของเกมก็ดูมีความวูบวาบมีการไล่ pressing แดนบนของแมนซิตี้แต่หลังจากที่ ผ่าน 15 นาทีไปแล้วก็แมนซิตี้มาได้ประตูออกนำจากฟิลโฟเดนนะครับทุกอย่างก็จบทันทีนะครับก็อาจจะ โดยเรื่องฟอร์มการเล่นก็สู้ไม่ได้เอาจริงๆตอนที่ 1-0 เนี่ยยังพอมีโอกาสลุ้นอยู่บ้างแต่พอโดนลูก 2 ในช่วงต้นครึ่งหลังครับทุกอย่างก็ game over จบทันทีนะครับเพราะดูทรงแล้วแมนยูก็ไม่มีทางที่จะสามารถกลับมาชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับรูปแบบการเข้าทำก็ไร้จินตนาการไร้ไอเดียนะครับเบนจามินเชสโกก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเอมเบอร์โมตัว top ที่ได้มาจากเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมพออยู่ในมือของรูเบน อโมริมก็กลายเป็นว่าไอเดียการเข้าทำแล้วก็หลายๆอย่างก็ดู drop ลงมาบรูโน่ แฟร์นันเดสครับถอยไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางก็เสียของครับจากที่ก่อนหน้านี้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 เขาก็ยังเล่นได้นะอย่างน้อยๆ ก็ยังดูอันตรายนะครับสำหรับทางบรูโน่ส่วนคนอื่นๆก็เกมรับเปื่อยยุ่ยมากครับจังหวะการกระชากลากเลื้อยเข้าไปของดอกูประตูแรกก็ปล่อยให้เขายิงกันง่ายๆฟิลโฟเดนก็ยืนโมงแบบโล่งๆไม่มีใครไปประกบนะครับอะไรอย่างเงี้ย เกมรับก็แย่เกมรุกก็ห่วยแตกครับ แมนยูไนเต็ดถือว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ฤดูกาลนี้ครับเล่นไปเพียงแค่ยังไม่ถึง 2 เดือนเลยนะครับหลังจากฤดูกาลเปิดมาเราก็พอจะได้เห็นแนวแล้วนะครับตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพไปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปลุ้นนะครับในเรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับทั้งที่เล่นมาแค่ 4 นัดนะครับแล้วก็ เหลือแค่ FA ครับถ้วยเดียวที่แฟนแมนยูไนเต็ดลุ้นได้ในปีนี้นะครับลุ้นเดียวถ้วยเดียวเล่นมาแค่แป๊บเดียวดูแมนยูเล่นมา 4 เกมในพรีเมียร์ลีกแต่ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่า เหลือแค่ลุ้นถ้วย FA คัพแค่ถ้วยเดียวนะครับก็ดีเหมือนกันมองโลกในแง่ดีนะแฟนบอลก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับในการลุ้นเชียร์นะครับตอนนี้ก็สิ่งที่ลุ้นคือ ไม่ต้องไปลุ้นหรอกครับอันดับที่4ไม่ต้องไปลุ้นหรอกครับไปพื้นที่ยุโรปครับลุ้นแค่เอาชนะ2เกมติดต่อกันให้ได้ในลีกนี่ยังยากเลยนะครับในยุคของรูเบนอโมริมครับ คือผมก็มองว่า ในเมื่อหลังเล่น หลัง3แบบนี้ครับมึงก็รั่วอยู่แล้วครับทำไมไม่ลองปรับมาเป็นระบบ 4-2-3-1 หรือเล่นมาเป็นหลัง4ตัวครับแล้วก็ไอตัวที่เป็นคู่เซนเตอร์จากเดิมที่มันมีอยู่3ลดมาเหลือ2แล้วก็เอา1ตัวที่เหลือครับไปใส่ในกองหน้าดีกว่าไหมมันจะทำให้เกมรุกมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นมันจะได้มีหลายตัวที่อยู่ในแดนหน้าครับอยากเห็นรูเบนอโมริมลองดูบ้างนะเพราะว่านักเตะ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปครับกุนซือหลายคนนะครับที่มีปรัชญาในการเล่นหลัง3คนกุนซือเก่งๆนะอย่างอันโตนิโอคอนเต้ซึ่งตอนนี้ไปประสบความสำเร็จอย่างมากกับการคุมนาโปลีครับ ไปดูนะครับแผนการเล่นตอนนี้ของคอนเต้เขาไม่ได้เล่นหลัง3คนนะครับแต่กลับมาใช้เป็นเล่นในระบบ 4-3-3 เล่นเซนเตอร์แค่2คนนะครับตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนระบบคือในความหมายที่ผมจะสื่อสารนะครับนั่นก็คือถ้ากุนซือเก่งจริงครับ มันก็ต้องดูสถานการณ์หน้างาน เกมนี้เล่นหลัง3ได้ก็เล่นหลัง3ไปเกมนี้เล่นหลัง3ไม่ได้มันก็ควรจะปรับมาเป็นหลัง4คน หรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ควรจะเป็นการยืดหยุ่นดีกว่าไหมกับการที่แบบว่าฉันมีแนวทางที่ยึดมั่นจะเล่นหลัง3อย่างเดียวแต่ก็ไม่ได้ดูหน้างานเลยนะครับว่าเล่นหลัง3แล้วฟอร์มการเล่นมันก็ไม่ได้เกมรับก็รั่วแดนกลางเชื่อมเกมไม่ได้เกมรุกก็ยิงประตูไม่ได้อีกขาดมิติในการเล่นเกมรุกอย่างสิ้นเชิงนะครับก็ ดูแล้วไม่น่ารอดนะครับสำหรับทางรูเบนอโมริมครับแพ้แบบหมดสภาพแบบนี้แล้วก็ น่าเสียดายที่เขาแบบยึดมั่นในปรัชญาแบบนี้นะครับไม่ลองดูนะกับการปรับมาใช้หลัง เล่นแบบคู่เซนเตอร์ครับเซนเตอร์แค่2คนก็พอมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับนาทีนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใช้เซนเตอร์ถึง3คนเพราะว่าเล่น3คนก็รั่วอยู่ดีนะครับ ก็ดูทรงแล้วนะครับไม่นานผมว่า ไม่น่าจะเกินเกมที่10นะครับสำหรับรูเบนอโมริมครับมีโอกาสแน่นอนที่จะเปลี่ยนกุนซือครับ เพราะว่าสถานการณ์มัน ย่ำแย่มากแล้วก็เดี๋ยวนัดต่อไปเจอเชลซีอีกครับก็คงจะเป็นแบบเดิม คือ ลงทุนไป200กว่าล้านปอนด์แล้วเล่นได้แค่นี้คือมีเบนจามินเชสโกมีเอมเบอร์โมมีมัตเทอุสกุนญ่า ผมก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างจากฤดูกาลที่แล้วที่ ยังไม่ได้มีการเสริมทัพครับคือเล่นเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เอาง่ายว่าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างทีมอย่างแมนยูกับบอร์นมัธ แมนยูกับเบรนท์ฟอร์ด ทีมพวกนี้คือเล่นเกมรุกได้น่ากลัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะอีกนะครับบอร์นมัธมันยังมีพวกเซเมนโยที่กระชากลากเลื้อย จบสกอร์ก็ดู มีการเข้าทำที่ดูวูบวาบเกมรับอะไรต่างๆมันก็ดูพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนั้นจริงๆแล้วไอ้ทีมอย่างบอร์นมัธนะครับเสียตัวหลักไปก็หลายคนนะครับเกมรับเสียยกแผงนะครับแต่ก็ถือว่ากุนซือเขาเก่งไง ก็ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ยังเชียร์รูเบน อโมริมต่อไหม หรือ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าก็ ถ้าไม่ลองปรับมาเป็น ระบบคู่เซนเตอร์นะเล่นเซนเตอร์แค่2ตัวก็พอนะครับแล้วก็เอาอีก1ตัวไปยืนเป็นตัวรุกครับถ้าไม่ลองเปลี่ยนยังยึดมั่นในแนวทางตัวเองแบบนี้นะครับรูเบน อโมริมยังไงไม่เกินเกมนัดที่10อย่างแน่นอนนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ FC ออนไลน์ครับ คลาสใหม่นะครับนี่ไทยเบสไม่ใช่คลาสใหม่สินักเตะใหม่ของคลาสไทยเบสครับเพิ่มอีก2คนนะครับโกอุ้มธีรทรบุญมาทันครับแล้วก็ กวินบินได้นะครับกวินธรรมสัจจานันท์ก็เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากใครอยากจะมีประสบการณ์สัมผัส2นักเตะทีมชาติไทยนะครับทั้งอุ้มแล้วก็ทั้งต่อนะครับก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับที่ FC ออนไลน์ครับเกมฟุตบอลเล่นกับคอมมันที่สุดก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็กดติดตามทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ